เอาละเด็กผีคืนนี้ไม่ต้องนอนดึกกันแล้วนะ เพราะว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแมนยูเจอฟูแล่มเตะแค่สี่ทุ่มเท่านั้น ความพร้อมก่อนเกมจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิป แต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ แม่งเอ้ย ตัวเจ็บอีกแล้ว โดยพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้จะเป็นเกมนัดที่ ยี่สิบหก ของฤดูกาลแล้วนะครับ ก็แข่งกันเยอะแยะมากมายเช่นเคย โดยเฉพาะวันเสาร์เนี่ยเตะกันยับเลย เริ่มด้วยแอสตันวิลล่าเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์อันนี้ต้องเชียร์เจ้าป่านะเด็กผี ต่อด้วยไบรตันเจอกับเอเวอร์ตันคริสตัลพาเลซเจอกับเบอร์ลี่ แล้วก็เป็นแมนยูเจอฟูแล่มนะ นอกจากนั้นยังมีทางบอร์นมัธเจอกับแมนซิตี้ และคู่ใหญ่ประจำวันเสาร์นั่นก็คืออาร์เซนอลเจอกับนิวคาสเซิล ส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็นวูฟแฮมตันเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะ แล้วก็มีหลงไปวันจันทร์นะครับ เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับเบรนท์ฟอร์ด ใครสะดวกคู่ไหนดูกันได้เลย แต่เด็กผีห้ามพลาดแมนยูเด็ดขาดเตะเร็ว สี่ทุ่ม ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันของทั้งแมนยูและฟูแล่มในตารางคะแนนณตอนนี้แมนยูอยู่อันดับที่ หก นะ มี สี่สิบสี่ คะแนน ส่วนฟูแล่มเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบสอง มี ยี่สิบเก้า คะแนนเท่านั้น แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะต้องหนีตกชั้นในตอนนี้นะครับ ส่วนแมนยูเองก็ตามหลังพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอันดับที่ สี่ อย่างแอสตันวิลล่าแค่ ห้า แต้มเท่านั้น เพราะฉะนั้นในคืนนี้สถานเดียวเลยเก็บ สาม คะแนนจากฟูแล่มให้ได้เพื่อไล่จี้หลังแอสตันวิลล่าและถ้าจะให้ดีขอเถอะนอตติงแฮมฟอเรสต์ช่วยเก่งกับแอสตันวิลล่าเหมือนที่เก่งกับกูบ้าง และความพร้อมก่อนเกมของทัพปีศาจแดงนะ เมื่อวานพวกเราก็ได้รับข่าวร้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกองหน้าฟอร์มฮอตนักเตะที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ของแมนยูอย่างลาสมูทฮอยลุนเนี่ยบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้องพัก สองถึงสาม สัปดาห์กันเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ไม่มีฮอยลุนอยู่ข้างสนามและในสนามแน่ๆ โอ้โห โคตรเสียดายเลย อุตส่าห์ยิงได้ หก นัดติด และคืนนี้มีโอกาสยิงนัดที่ เจ็ด ติดต่อกันด้วยนะ แต่เจ็บไปซะก่อน ส่วนตัวหลักอีกหนึ่งคนที่เจ็บไปเรียบร้อย และก็เจ็บหนักกว่าเดิมด้วย นั่นก็คือลุคชอนะ เจ็บแฮมสตริงครับ อาจจะต้องพัก สิบสอง สัปดาห์ และคาดว่าในฤดูกาลนี้เจ้าตัวอาจจะปิดเทอมยาวไม่ได้กลับมาลงสนามอีกแล้วนะ โอ้โห เพิ่งหายหน้าหายตาไปตั้งหลายเดือน กลับมาได้ลงสนามได้ สองสาม เกมเท่านั้น เจ็บอีกแล้ว และในฤดูกาลนี้ลุคชอเจ็บหายหน้าไปจากทีม สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ย สิบหก นัดแล้วนะ และนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่แมนยู ลุคชอเจ็บและไม่ได้ลงสนามไปทั้งหมด สองร้อยสอง นัดไปแล้ว โอ้โห แข็งแรงนะจ๊ะหายไวๆหวังว่าท้ายฤดูกาลจะกลับมาได้เนาะแล้วพอนักเตะตัวหลักเจ็บหายไปสองคนแบบนี้เอริกเทนฮากก็น่าจะปวดหัวอีกรอบว่าจะเอาใครลงสนามไปแทนดีในตำแหน่งของลาสมูทฮอยลุนที่เป็นกองหน้าตัวเป้าเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะเอริกเทนฮากคงขยับเอามาคัตแรดฟอร์ดไปยืนเป็นหน้าเป้าแน่ๆแต่เมื่อเอาแรดฟอร์ดไปยืนเป็นหน้าเป้าแล้วปีกซ้ายมันจะหายไปตรงนี้นี่แหละเอริกเทนฮากจะเอาใครลงสนามดีจะโยกเอาอเลฮันโดกานาโชไปเล่นเป็นปีกซ้ายแล้วให้ทางฝั่งของแอนโทนีเล่นเป็นปีกขวาหรือเปล่าหรือว่ากานาโชเล่นซ้ายแล้วอามัดดิอาโลเล่นขวาหรือกานาโชเล่นขวาเหมือนเดิมแล้วเอาโอมารีฟอร์ซันดาวรุ่งของทีมลงไปเล่นทางซ้ายอันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนะแต่ถ้าให้พี่อ้นเดานะแอนโทนีมาหนึ่งลูกรักกันเนาะซึ่งพอมันเป็นแบบนี้แล้วเด็กผีก็ได้แต่บ่นว่าโคตรเสียดายเลยเพราะว่าสามตัวรุกแดนบนของทัพปีศาจแดงกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มแถมยังเข้าขากันด้วยไม่ว่าจะเป็นฮอยลุนแรดฟอร์ดกานาโชเจ็ดนัดหลังสุดเนี่ยพาแมนยูชนะได้ถึงหกนัดยังไม่แพ้ใครเสมอไปอีกหนึ่งนัดและสามคนเนี่ยยิงกันกระจายจ่ายกันยับเลยสรุปสุดท้ายไม่ต่อเนื่องอีกแล้วฮอยลุนเจ็บแล้วอีกหนึ่งตำแหน่งที่เอริกเทนฮากต้องปวดหัวนั่นก็คือแบ็กซ้ายเพราะลุคชอเจ็บยาวไปเรียบร้อยเกมนัดเจอลูตันเนี่ยพอเปลี่ยนลุคชอออกก็เอาวิกตอร์ลินเดเลิฟลงมาเล่นแทนพี่เลิฟเนี่ยแกก็ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรหรอกแต่แกถอยอย่างเดียวเลยไงมันน่ากลัวเหลือเกินเพราะฉะนั้นถ้าเจอปีกเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวแกเอาไม่อยู่ส่วนเดียโก้ดาโลเองจะโยกมาเล่นแบ็กซ้ายมันก็ไม่ได้เพราะว่าแบ็กขวาเหลือมันคนเดียววานบิซาก้ายังไม่หายเจ็บกลับมาแถมฟอร์มในช่วงนี้ของดาโลในตำแหน่งแบ็กขวามันก็ดีด้วยเพราะฉะนั้นเล่นต่อไปคนที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดในการเล่นแบ็กซ้ายคืนนี้สำหรับพี่อ้นนั่นก็คือโซฟิยานอัมราบัตนั่นเองในฟิออเคยเล่นแมนยูก็เคยเล่นในทีมชาติก็เคยเล่นเพราะฉะนั้นมีประสบการณ์ลงไปก่อนเชื่อเถอะเอริกเทนฮากไม่กล้าใช้แบ็กดาวรุ่งแน่ๆเพราะฉะนั้นคาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในค่ำคืนนี้ของแมนยูจากหลายๆตำแหน่งที่บาดเจ็บยังเหมือนเดิมนะสำหรับผู้รักษาประตูอังเดโอนาน่าลงเฝ้าเสาสี่แผงหลังเนี่ยคู่เซนเตอร์เป็นราเฟลวารานกับแฮร์รี่แม็กควายจับคู่กันแบ็คขวาเดียโก้ดาโลแบ็คซ้ายให้อัมราบัตเล่นไปส่วนกองกลางสามคนไม่ต้องเปลี่ยนจ้ะบรูโน่ เฟร์นันเดส คอบบี้ไมนูแล้วก็คาเซมิโร่ลงเหมือนเดิมแต่แดนบนอาจจะต้องเป็นหน้าที่ของมาคัสแรดฟอร์ดในการยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าขนาบข้างด้วยทางซ้ายเป็นอเลฮานโดกานาโชและทางขวาเลูกรักเบอร์หนึ่งกลับมาแล้วแอนโทนีจ้ะเด็กผีคิดเห็นยังไงชุดนี้โอเคไหมแต่เนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะกับเจอฟูแล่มเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้สิ่งที่เด็กผีต้องการจากเอริค เทน ฮากและก็นักเตะทุกคนมีแค่อย่างเดียวจริงๆนั่นก็คือชัยชนะสามคะแนนเท่านั้นชนะเท่าไหร่ก็ได้จะหนึ่งลูกสองลูกสามลูกหรืออะไรก็ตามได้หมดเลยแต่ขอให้ชนะจะชนะแบบลุ้นเยี่ยวเหนียวตลอดเก้าสิบนาทีก็ไม่มีปัญหาแต่ห้ามเสมอและแพ้เด็ดขาดเพื่อพื้นที่ฟุตบอลยุโรปเข้าใจไหมเอาละก่อนจะจากกันไปเด็กผีคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยต้องชนะนะเว้ย